ขณะที่ย้อนไปเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 ที่ตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบคำถาม สื่อมวลชนหลังแถลงครั้งแรก โดยผู้สื่อข่าวถามว่านายกรัฐมนตรีจะเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนี้ อยากทราบว่านายกมีเวลา 3 ปี ดังนั้นจะใช้เวลาเท่าไหร่ ในการประเมินผลการทำงานของตัวเองและครม.
ต่างๆเนี่ยคิดว่าเราต้อง ดูกันตลอดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้ว อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราจะทำงานแข่งกับเวลา แต่ส่วนของนโยบายต่างๆหรือว่ากระทรวงต่างๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า นโยบายนั้นคือนโยบายอะไรนะคะในใจเนี่ยคิดว่าแน่นอนว่าจะต้องสรุปให้พี่น้องประชาชนฟังใน3เดือนแรกแน่นอนนะคะแต่ว่าตัวของดิฉันเอง ก็ เมื่อกี้ในครม.ก็ได้ขออนุญาตเป็นคอมเมนต์แยกนะคะว่าขออนุญาตนัดท่านรัฐมนตรีมาคุยกันทุกอาทิตย์แต่ว่าก็สลับกระทรวงกันไปแล้วก็ได้ให้เวลาเรียบร้อยนะคะว่าจะสะดวกช่วงไหนเผื่อบางทีท่านรัฐมนตรีเองอยากจะปรึกษาหรือเราอยากจะปรึกษากันก็อยากจะให้การทำงานเป็นไปอย่างใกล้ชิด นะคะไม่อยากให้ พอมอบหมายอะไรไปแล้วเราไม่สามารถตามได้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย
ไม่ได้กังวลกับคิวกฐินที่รอท่านนายกมากมายตรงนี้ใช่ไหมคะ
คิวกฐินเลยเหรอคะ อันนี้คือคำเปรียบเทียบใช่ไหมคะ
คือหมายถึงมีนักร้องเตรียมที่จะร้องในหลาย ๆ คดีตามมาตรงนี้ค่ะ
แค่ สื่อมวลชนถามเนี่ย ก็สงสารเราแล้วเนาะ <laughs> ก็ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีคดีนะคะ พอมาถึงจุดนี้มีคดีก็จะพยายามรับมือให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็จริงๆ ไม่อยากมีคดีนะคะลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ
พอท่านนายกก้าวขึ้นมานามสกุลชินวัตรก็ปฏิเสธไม่ได้ความเป็นพ่อลูกระหว่างท่านนายกกับท่านทักษิณทำให้มีคนมองว่าระบอบทักษิณกลับมาอีกแล้ว แล้วก็มีการปรามาสว่ายังไงท่านนายกก็หนีไม่พ้นเงาท่านทักษิณท่านนายกจะให้ความมั่นใจหรือความเชื่อมั่น หรือว่าจะลบคำปรามาสตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
จะไม่ขอตอบเรื่องท่านทักษิณแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องเดินไปข้างหน้า นะคะวิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใคร ก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามวิสัยทัศน์ที่ดีคือสิ่งที่ดี